สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่นะฮะไม่อยากพลาดข้อแนะนำดีๆในการฝึกฝนในการเริ่มต้นเล่นดนตรีเล่นกีตาร์อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับทุกคนฮะวันนี้เราจะมาคุยถึงกีต้าร์โปร่งไฟฟ้านะครับว่ามันมันมีข้อดีอย่างไรมันมีความสำคัญอย่างไรจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องซื้อต้องหามาใช้งานผมเชื่อว่าคุณสมบัติบางข้อสำหรับกีต้าร์โปร่งไฟฟ้าเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ยังไม่ทราบนะครับหลายคนอาจจะมองข้ามไปแต่ถ้าใครที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วก็ถือว่าผ่านได้นะครับหรือจะมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เนาะ ในส่วนของกีต้าร์โปร่งมันก็จะมีอยู่สองแบบทุกคนหลักๆก็คือเป็นกีต้าร์โปร่งธรรมดา กีต้าร์โปร่งธรรมดาก็คือมันเป็นกีต้าร์โปร่งแบบนี้ล่ะแต่มันไม่สามารถที่จะ ใช้สายแจ็คเนี่ยเสียบนะครับเสียบกระแสไฟฟ้าเนี่ยต่อผ่านไปยังตู้แอมหรือจะต่อผ่านไปยังเครื่องขยายเสียงอะไรยังไงลำโพงอะไรไงก็แล้วแต่เนี่ยได้นะครับก็คือเสียงมันก็จะมาดียังไงก็มาอย่างนั้น นะครับไม่สามารถที่จะเพิ่มให้มันดังขึ้นได้นะครับ มันก็อยู่ที่มือเรานี่ก็เรียกว่าเป็นโปร่งธรรมดาส่วนโปร่งไฟฟ้านี่ก็คือมันจะเป็น กีตาร์ที่ถูกติดตั้งบางคนเรียกปิกอัพบางคนเรียก contact เนาะในตัวสามารถที่จะใช้สายแจ็คเนี่ยเสียบตรงนี้นะฮะตรงตูดตรงนี้มันเนี่ยปึ๊บตรงนี้ นะครับแล้วก็ต่อเข้าไปยังตู้แอมต่อไปยังลำโพงขยายเสียงเพื่อที่จะเพิ่มความดังความเบาเพื่อที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆเข้ามาได้ นะครับ นี่ก็คือเป็นเป็นความต่างแต่ <coughs> ทีนี้มาพูดถึงว่ามันมีความจำเป็นอย่างไรนะครับหลายคนมักจะเข้าใจว่าโอเคแล้วถ้าเป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนที่ บางทีอาจจะมีโอกาสนำไปเล่นบนเวที นะฮะเวทีจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่เนาะคือเสียบผ่านแอมผ่านเครื่องขยายเสียงผ่านลำโพงได้เนี่ย สามารถที่จะออกงานได้ประมาณนั้นนะฮะแต่คุณสมบัติข้อหนึ่งที่ผมมองว่าจำเป็นจริงๆในยุคนี้ก็คือกีตาร์โปร่งไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถที่จะเรียกว่าเอาไป ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือหรือว่าเข้ากับกล้องหรือว่าเข้ากับโปรแกรมอัดเสียง ได้ มันก็จะได้เสียงที่มันดีกว่านะครับเอาผมยกตัวอย่างนะครับอย่างในตอนนี้ผมไม่ได้ต่อกีตาร์โปร่งตัวนี้ซึ่งมันก็เป็นโปร่งไฟฟ้าแต่ผมไม่ได้ต่อเข้าไปในเครื่อง บันทึกเสียงอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นการดีดีดโดยตรงผ่านไมค์ไมค์ที่อยู่ตรงเนี่ยคอเสื้อผมเนี่ยปกเสื้อผมเนี่ย คือบางทีผมคุยอยู่เนี่ยอาจจะมีเสียงหมาเห่าบ้างเสียงนกเสียงกาข้างๆเนี่ยมันก็จะ กระทบเข้าเข้ากับเรียกว่าเสียงกีตาร์สมมุติว่าเล่นไปเล่นไปเพื่อว่าจะมีคนตะโกนร้องเรียกชื่อผมอย่างเงี้ยเออมันก็จะเข้ามาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเสียบแจ็คเนี่ยตรงนี้เนี่ยเจิบเข้าไปแล้วก็ เสียบตรงนี้แล้วก็ไปต่อเข้ากับอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้อาจจะเป็นเครื่องอัดในตัวนี้ก็คือเป็นโคมิก้า เอ ดี สาม นะครับ Live Flex ตัวนี้ก็คือใช้ผมใช้ในการบันทึกเสียงนะฮะบางบางบางคลิปก็ใช้บางคลิปก็ไม่ใช้นะครับคือผมต่อจากกีตาร์ปุ๊บเข้าตัวนี้แล้วก็ต่อจากเครื่องอัดเนี่ยบางคนอาจจะเป็น sound card บางคนอาจจะเป็นอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ต่อเจ้าตัวเครื่องอัดหรือว่า sound card เนี่ยพ่วงไปยังโทรศัพท์มือถืออีกครั้งหนึ่งมันก็จะได้เสียงกีตาร์แบบเนื้อๆเลยนะฮะ <coughs> ต่อให้เราไปนั่งเล่นอยู่ริมทะเลนะฮะหรือว่าข้างทางที่รถวิ่งไปมาเสียงดังเนี่ย ก็จะไม่มีเสียงอย่างอื่นเข้าไปปนในคลิปเลยนะฮะมันก็จะมีแต่เสียงกีตาร์เราเนี่ยอย่างเดียวเลย นะครับเสียงคุณภาพเสียงมันจะต่างกันเยอะกับกับเราเราอัดโดยผ่านแค่เราจอมือถือตรงนี้หรือไม่ก็คือผ่านแค่ไอ้ไมค์ปกเสื้อตรงเนี้ยมันจะต่างกันเยอะมากนะครับเพราะว่าอัดกับปกเสื้อเนี่ยเสียงมันมาหมดเลยนะฮะถ้ามันมีเสียงดังรอบข้างเนี่ย ตรงนี้มันมันมันถือว่าดีมากนะครับที่ที่ทำได้ แล้วคุณภาพเสียงเนี่ยมันมันมันเป็นเสียงแบบเสียงแบบสเตอริโอเลยนะฮะเครื่องอัดบางตัวเนี่ยสามารถที่จะ ได้ทั้งระบบทั้งโมโนทั้งสเตอริโอตรงนี้มันมันมันก็ถือว่าคุณภาพเสียงเนี่ยต่างกันแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นเสียงตรงๆโมโนเข้ามาเลยนะฮะแล้วก็มีพร้อมกับเสียงอย่างอื่นแทรกเข้าไปด้วยนะแต่ถ้าถ้าเป็นโปร่งไฟฟ้าเมื่อไหร่เนี่ยโอเคนะครับถือว่ามาแต่เสียงไฟฟ้าเน้นๆเนื้อๆดังนั้นในเมื่อคุยถึงคุณสมบัติตรงนี้แล้วเนี่ยมันย่อมโดดเด่นกว่ากีตาร์โปร่งธรรมดาอยู่แล้ว แล้วมันเหมาะสมที่จะซื้อไหม <coughs> จริงๆเนี่ยถ้าคนที่จะซื้อกีตาร์โปร่ง ตัวแรกเลยนะครับเพิ่งที่จะหัดเพิ่งที่จะฝึกฝนกีตาร์เนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะเป็นโปร่งไฟฟ้าได้จะดี นะทุกคนจะดี ซึ่งถามว่าราคามันแตกต่างจากโปร่งธรรมดาไหมอะอย่างอย่างยกตัวอย่างอย่างสมมุติว่าสเปคเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับอย่างตัวนี้ก็ได้สเปคเดียวกันเนี่ยสมมติว่าตัวนี้มันราคา สามพัน นะฮะโปร่งไฟฟ้ามันจะราคาประมาณ สี่พัน มันจะมันจะแพงกว่ากันประมาณ หนึ่งพัน ยืนพื้นซึ่งก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่รุ่นนะครับ ดังนั้น หนึ่งพัน ที่คุณได้มากับระบบไฟฟ้าเนี่ย แล้วมันสามารถที่จะตอบโจทย์ได้เนี่ย ผมก็ว่ามันคุ้มนะ ดังนั้นใครก็ตามที่ซื้อกีตาร์ตัวแรกไปแล้วแต่เป็นโปร่งธรรมดาเนี่ยถ้าคิดจะซื้อต่อไปผมก็แนะนำว่าควรจะเป็นโปร่งไฟฟ้านะครับทุกคนควรจะเป็น แล้วก็หรือใครใครที่ยังยังไม่ได้ซื้อเนี่ยก็ก็ควรจะซื้อเป็นโปร่งไฟฟ้าตั้งแต่ตัวแรกเลยเพราะว่าในอนาคตเราไม่ทราบได้นะครับว่าเราจะมีโอกาสไปออกงานไหมอาจจะได้ขึ้นเวทีได้ขึ้นอะไรบ้างเนี่ยดังนั้นการที่เอาไมค์มาจ่อหรือว่าเอาปิกอัพเอา contact นอกมาต่อเนี่ย มันอาจจะไม่สะดวกเท่ากับแบบว่ามันเป็นโปร่งไฟฟ้าที่เสียบปุ๊บตรงนี้นะฮะต่อเข้ากับตู้แอมขยายได้ง่าย อ่าเพราะว่าในตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิดีโอเนี่ยเยอะมากคนที่ร้องเพลง cover อะไรต่างๆเนี่ย ถือว่า ถือว่าการที่เราเล่นกับกีต้าร์โปร่งไฟฟ้ามันทำให้เสียงมันผ่านเข้าไปในโทรศัพท์มือถือแล้วมันมันโอเคกว่านะ พูดถึงแต่ข้อดีนะครับบางคนอาจจะงงว่ามันไม่มีข้อเสียบ้างเหรอนะครับก็คืออย่างแรกเห็นก็คือมันแพงกว่าเดิมประมาณ หนึ่งพัน บวกลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือเราจะต้องใช้ถ่านนะครับใช้ถ่านส่วนมากก็จะเป็นถ่านเก้าโวลต์นะครับถ่านเก้าโวลต์ในในการที่จะ ชาร์จเข้าไปในนี้บางตัวก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับหรือว่าบางตัวก็อยู่ด้านข้างนี้เพื่อที่จะเอาไว้เป็นเป็นไฟเลี้ยงซึ่งถ่านก็จะก้อนละประมาณสามสิบกว่าบาทสี่สิบบาทไม่เกินนี้นะครับมันก็แล้วแต่บางคนอาจจะมองว่าถูกว่าแพงแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้สมมุตินะฮะว่า เราต้องการที่จะถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรแล้วก็เสียบโปร่งเข้ากับมือถือเนี่ยเราก็ใช้ถ่านแต่พอจังหวะที่เราจะฝึกจะอะไรธรรมดาเนี่ยเราก็เอาถ่านออกก็ได้เราเราไม่ต้องเก็บไว้ให้มันเปลืองแต่ประสบการณ์ที่ผมเจอมาที่ผมใช้มันก็ไม่ได้เปลืองอะไรมากนะทุกคนจริงๆ คือซื้อมาก้อนเดียวนี่ก็ยาวๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็บางทีนะครับว่าเราอาจจะต้องการ บันทึกบันทึกเสียงกีตาร์ของเราเนี่ยลงไปในโปรแกรมอัดเพลงเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยหรือจะเป็นอัดใส่อุปกรณ์เสริมอย่างเช่นตัวเนี้ยเวลาจะซ้อมอย่างเงี้ย มันก็จะใส่เสียบเข้าไปปุ๊บตรงนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บตรงนี้ แล้วก็ปรับเอฟเฟกต์ปรับอะไรได้แล้วก็เอาตัวนี้พ่วงเข้าไปยังโทรศัพท์มือถืออันนี้ก็คือมันก็เป็นลูกเล่นเสริมไงเป็นลูกเล่นเสริมมันก็จะใช้งานได้กว้างมากยิ่งขึ้นดังนั้นก็ ลงทุนทีเดียวก็ให้มันจบไปเลยแต่ผมไม่ได้บอกว่ากีตาร์โปร่งธรรมดาไม่ดีนะฮะคือกีต้าร์โปร่งธรรมดามันก็ดีอยู่แต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นกีตาร์ตัวแรกเนี่ยคุณก็ควรจะซื้อโปร่งไฟฟ้าซะคนที่เขามีกีต้าร์โปร่งธรรมดาบางคนก็อาจจะมีครบแล้วอาจจะมีทั้งโปร่งไฟฟ้าอาจจะมีทั้งกีตาร์ไฟฟ้าทั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะโอเคก็เห็นถึงข้อเด่นข้อดีเห็นทั้งข้อเสียของโปร่งไฟฟ้าแล้วตัดสินใจได้หรือยังฮะทุกคนแต่ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ใครที่อยากจะปรึกษาผมก็ยินดีนะครับว่าเอ๊ะจะไปซื้อรุ่นไหนร้านไหนอะไรยังไงดีก็สามารถที่จะเม้นมาได้นะครับในไลน์ผมด้านล่างหรือจะเป็นใน Facebook Fanpage เพื่อนกีต้าร์นะครับถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เจอในคอมเมนต์นี้ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนได้นะครับ